สวัสดีค่ะ ป้ายยานิยายจีน EP 6 วันนี้มีชื่อเรื่องภาษาไทยว่า หลุดเข้าไปในนิยาย คู่มือพิชิตใจดอกบัวดำ สถานะ 113 ตอนจบ เรื่องย่อ ในโลกใบนี้เหล่าปีศาจแผงฤทธิ์เกลื่อนแผ่นดินกำลังรอให้วีรบุรุษหญิงชายมาเขียนตำนานบทใหม่ น่าเสียดายเธอไม่ใช่นางเอกผู้บริสุทธิ์ไร้มลทิน ไม่ใช่นางร้ายเบอร์สองผู้สูงส่ง แต่กลับเป็นตัวประกอบหญิงเบอร์สามที่ใครๆก็รังเกียจ เจ้าของร่างเดิมนั้นหลงรักพระเอกฝ่ายเดียว คอยกลั่นแกล้งนางเอกและทั้งชีวิตมีไว้เพื่อขัดขวางความรักของพระนาง สุดท้ายก็ถูกน้องชายสายซิสคอนของนางเอกเหยียบย่ำและใช้ชีวิตอันแสนสั้นของเธออธิบายความโง่เขลาได้อย่างสมบูรณ์ หมายความว่าถ้าฉันแย่งผู้ชายของนางเอกมาได้ ฉันก็จะชนะสินะ ขอโทษค่ะ เป้าหมายของคุณคือน้องชายของนางเอกนะคะ น้องชายงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะค่ะ น้องชายผู้แอบรักพี่สาวแต่ไม่มีวันสมหวัง จิตใจบิดเบี้ยวเจ้าเล่ห์อำมหิตและเป็นดอกบัวดำตัวจริง ดอกบัวดำสายยันเดเระที่กินผู้หญิงเข้าไปโดยไม่เหลือซาก นางเอกของเราต้องพลิกชะตาดึงเส้นแดงแห่งโชคชะตาใหม่ ปราบปีศาจพิทักษ์คุณธรรม และจีบหนุ่มโรคจิตให้สำเร็จ นี่เป็นนิยายแนวทะลุมิติเน้นเนื้อเรื่อง มีปริศนาเข้มข้น ความสัมพันธ์อันซับซ้อน ใครชอบแนวพล็อตแหวกซับซ้อน dark ๆหน่อย แต่สนุกแน่นอน แอดมินแนะนำ ใครสนใจแอดมินปักชื่อจีนไว้ให้แล้วค่ะ